ค่ะยังอยู่กับเกาะกระแสโลกนะคะในช่วงสุดท้ายค่ะจะพาไปร่วมเทศกาลอาหารประจำปีที่กรุงลิมาค่ะในเมืองหลวงของประเทศเปรูงานนี้เขาบอกว่าเป็นเทศกาลอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแถบละตินอเมริกาค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นการรวบรวมเอาอาหารนะครับจากทั่วภูมิภาคเลยจากทุกพื้นที่เลยนะครับไปรวมอยู่ในจุดเดียวกันที่กรุงลิมานี้เองนะครับซึ่งผู้ที่จะไปเที่ยวงานนี้นะครับจะมีโอกาสได้ลิ้มลองอาหารทุกประเภทเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าหลายอย่างนั้นน่ารับประทานเลยทีเดียวไปชมกันเลยครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะคือบรรยากาศเทศกาลอาหารมิสทูราเขาจะจัดขึ้นติดต่อกันนะคะ10 วันเลยเพื่อให้ชาวเปรูรวมถึงนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากจะลองลิ้มรสอาหารท้องถิ่นจากเมืองต่างๆได้มาทานกันอย่างอิ่มหนำสำราญค่ะซึ่งนอกจากขายอาหารแล้วอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้มีการร้องเล่นเต้นนะคะสร้างบรรยากาศในงานอีกด้วยค่ะ
ผู้ที่มาออกบูธขายอาหารในงานนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับที่มีชื่อเสียงของเมืองต่างๆแล้วก็เมนูที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษก็คือเนื้อเสียบไม้ย่างไก่ย่างราดซอสพริกรวมถึงมันฝรั่งนะครับที่แต่ละร้านเนี่ยจะมีเทคนิคการปรุงแตกต่างกันออกไป
อืมค่ะผู้จัดงานนะคะเขาคาดว่าปีนี้จะมีผู้ร่วมงานเนี่ยราว1 ล้านคนเลยมากขึ้นจากปีที่แล้วค่ะคือปีที่แล้วเนี่ยนับได้ประมาณ400,000
ครับ
คนที่มั่นใจอย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ประเทศเปรูเพิ่งได้รับการโหวตว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดเยี่ยมแห่งปีจากนิตยสารอาหารและก็การท่องเที่ยวของอังกฤษค่ะ
พูดถึงเทศกาลนี้นะครับเป็นแนวคิดของเชฟแกสตันอากูเรโอนะครับพ่อครัวชาวเปรูชื่อดังที่ต้องการรวบรวมคนขายอาหารข้างทางแล้วก็พ่อครัวจากภัตตาคารมาไว้รวมกันนะครับซึ่งปีนี้มีร้านอาหารชื่อดัง 50 อันดับแรกของทวีปละตินอเมริกาเนี่ยมาร่วมงานกันแบบครบถ้วนเลย
ค่ะเชฟบาคูเรโอนะคะยังบอกด้วยว่าพ่อครัวชาวเปรูทุกคนเลยมีความตั้งใจค่ะว่าอยากจะเผยแพร่อาหารประจำชาติของเปรูเนี่ยให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมไปทั่วโลกทุกคนก็เลยพยายามที่จะปรุงอาหารออกมาให้ดีที่สุดจึงอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาร่วมเทศกาลนี้ให้มากๆค่ะ
ครับน่าทานจริงๆนะครับเนื้อย่างไก่ย่างเอ่ยสุดยอดเลยงานนี้นี่มีไปจนถึงวันที่
ค่ะ อืม
15 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะก็ยังอีกสักพักหนึ่งนะคะแต่ว่าเชื่อว่าบ้านเราคือถ้าจัดเทศกาลอาหารไทยครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไม่แพ้กันเหมือนกันเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อทีเดียวค่ะ
ครับ แน่นอนทีเดียวนะครับเอาละครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของบุหรี่นะครับหลายคนก็คงจะเคยได้เห็นนะครับว่าบนซองบุหรี่เนี่ยจะมีภาพของคนที่ป่วยหรือว่าเป็นโรคจากการสูบบุหรี่นะครับซึ่งเป็นภาพที่น่าสะเทือนใจมากๆรวมถึงข้อความที่เตือนของภัยพิษภัยของบุหรี่นะครับเหตุผลก็คือเพื่อหวังว่าจะให้คนเนี่ยลดการสูบบุหรี่ให้น้อยลงนั่นเอง
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะแต่ก็มีงานวิจัยจากอังกฤษชิ้นหนึ่งค่ะคือสำรวจออกมาแล้วพบว่า
นะครับ
ภาพเหล่านี้ที่ดูน่ากลัวดูน่าอันตรายเนี่ยกลับไม่ส่งผลกระทบอะไรนะคะต่อผู้ที่สูบบุหรี่อยู่คือเห็นแล้วเนี่ยก็ยังคงจะสูบบุหรี่ต่อไปแล้วแนวโน้มคนที่สูบบุหรี่ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามผลวิจัยครั้งนี้กันค่ะ
ครับ อืม ครับ
Will never be quite the same in Australia.
มหาวิทยาลัยสเตอ ริงนะครับของ
The tobacco industry fought a tough but unsuccessful battle to keep packaging like this off the shelves.
ประเทศอังกฤษได้ทำการ วิจัยเพื่อศึกษาผล กระทบจาก ภาพและก็คำเตือนบนซอง บุหรี่เพื่อ
Since the start of December, all packets here, regardless of brand,
ป้องกันนักสูบหน้าใหม่นั่นก็คือเด็กอายุ ตั้งแต่ 11 ถึง
look the same and carry graphic images and warnings about the dangers of smoking.
16 ปี นะครับแล้วก็พบ ว่าภาพแล้ว ก็คำเตือนที่หลายคนคุ้นตานี้แ
Tobacconist Abraham Barrett says his sales have so far not been affected, but
ทบจะไม่มีผลกระทบใดๆ ทั้งสิ้นต่อเยาวชนกลุ่มนี้ เลย
ค่ะ ผล การศึกษานะคะ
customers are trying to avoid packs with the most confronting images.
ก็ถูกพิมพ์ในนิตยสาร Tobacco Control Journal ค่ะ หลังจากที่ศึกษากับกลุ่ม ตัวอย่างที่เป็นเยาวชนเนี่ย
Australia's efforts to combat smoking have for years included ads like this.
ทั้งหมด 2,800 คน ในจำนวนนี้ค่ะ 1 ใน 10 เป็นผู้ที่สูบ
But now it's become the world's first country to ban all logos and brand colours in an attempt to remove the cool factor from smoking.
บุหรี่เป็นประจำ ส่วนที่เหลือก็เคยทดลองสูบมาบ้าง รวมถึงมีคน ที่ยังไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนด้วยค่ะ
ใน ส่วนของเยาวชนในกลุ่มที่ไม่
The move
สูบบุหรี่
The government wants to reduce the percentage of smokers to 10% of the population by 2018,
นะครับหรือว่าเคยทดลองสูบเนี่ยเชื่อว่าภาพบนซองบุหรี่สามารถช่วยลดจำนวนนักสูบลงได้
down from 15% today.
แต่ในขณะที่วัย รุ่นที่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะครับ
And the new packaging.
บอกว่าแม้จะ
It was more of a social thing, and now I
เห็นภาพเตือนบนซองบุหรี่กลับไม่คิดที่จะเลิกสูบแต่อย่างใดนะครับบางรายเนี่ยไม่เกรงกลัวด้วยแถมยังสูบเพิ่มมากขึ้นอีกต่างหาก
Because I know the effects of smoking, I know what
ก็ผลการ ศึกษาครั้งนี้ค่ะทำให้ดร.ครอฟอร์ด มูดดี้ค่ะซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้วิจัยเนี่ย
It's not just about getting people to quit.
รู้สึกค่อนข้าง จะผิดหวังเพราะภาพประกอบแบบนี้นะคะคือทั่ว
99% of smokers take up the habits before they're 26, and so the aim is to stop people before they start.
โลกใช้ มานานแล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 แต่กลับไม่ค่อยจะมีผลอะไรเท่า ไหร่ค่ะ
But some, like 22-year-old Madison Smith,
ยิ่งในกลุ่ม นักสูบที่เป็นผู้ใหญ่อาจจะชิน ชากับภาพดังกล่าวแล้วก็ไม่ได้
say young people are already well aware of the risks.
คำนึงถึงปัญหาเรื่องของสุขภาพค่ะ
The biggest losers might be shopkeepers who now have to read the fine print in order to distinguish between brands.
ครับสำหรับอังกฤษมีการ ใช้ภาพบน ซองบุหรี่เ พื่อแสดงให้เห็น ถึงอันตรายและก็โรค ร้าย
And it's a small price to pay in the larger battle against the country's #1 preventable cause of death and disease.
ที่เกิดจากการสูบบุหรี่เนี่ยมา ตั้งแต่ปี 2551 ขณะที่รัฐบาล พรรคอนุรักษ์นิยมนะครับมีความพยายามเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ ของซองบุหรี่โดยใช้สีเรียบปรับชื่อยี่ห้อให้เล็กลงแล้วก็มีภาพพร้อมคำเตือนที่ขยายใหญ่ขึ้น
The government wants to reduce the percentage of smokers to 10% of the population by 2018, down from 15% today.
เช่นเดียวกับมาตรการที่ใช้กับซองบุหรี่ของออสเตรเลียนั่นเองครับ
And the new packaging.
ค่ะ คือหลายคนนะคะมองภาพเหล่านี้แล้ว
ครับ
ดูค่อนข้างน่ากลัวค่ะ แต่ว่าบางคนที่สูบอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเห็นแล้วก็อาจจะชินตาก็เป็นได้ค่ะ
ครับ ครับสำหรับคนที่สูบอยู่แล้วนะครับเขาก็ไม่สนใจหรอกครับว่าภาพเนี่ยจะใช้ใหญ่ใช้เล็กแค่ไหนขอให้ได้สูบเป็นพอ
อืม ค่ะ
นะครับ เอาละครับปิดท้ายวันนี้นะครับเราจะไปดูภาพของเรือพลังงานแสงอาทิตย์ลำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีความยาวถึง
อืม ค่ะ
35 เมตรเลยทีเดียวเรือลำนี้นะครับมีชื่อว่า The MS
อืม
Turanor นะครับ Planet Solar นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการขับเคลื่อนนั่นเองเรือลำนี้ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นผลสำเร็จนะครับใช้เวลาเพียง
ค่ะ อืม
22 วันเท่านั้นทำลายสถิติเดิมจาก 26 วันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปดูโฉมหน้าของเรือลำนี้กันค่ะ และนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาเป็นต้นไป รีรันช่วงกลางคืนค่ะ 23:40 น.รวมถึงมีช่องทางในการรับชมย้อนหลังค่ะ สามารถเข้าไปชมที่เว็บไซต์ youtube.com search คำว่าเกาะกระแสโลก Media News ค่ะ รวมถึงในแฟนเพจของเรานะคะ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ติดตามชมได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ